สวัสดีครับมาอยู่กับผมคนเดิมในเกม The Battle Cat ถ้าถามว่าทำไมมันไม่มีเสียงอะ นี่ผมกดปิดเสียงไป กดปิดเสียงไปตรง นี้ โอ้ยกดผิด กดผิด ผมกดไปตรงที่ปิดเสียง ก็คือตรงนี้ปิดเสียง ถ้าเปิดเสียงแล้วเสียงมันจะไม่ดังไม่ได้ยินผม งั้นวันนี้เราจะมาพาจบ chapter 3โดยไม่ใช้ Uber กันไปดูเซตกัน นี่คือเซตในวันนี้ของเราก็คือเซตนี้ ไม่เอาเซตนี้ ตัวนี้ นี่ ใช่ไหม ก็คือ แล้วก็นินจาแคท แล้วก็ โอ้โหอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนี่ แล้วต่อไปก็เกะไอตัวนี้ตัว เขาเรียกอะไร นางเงือก ต่อไปก็ตัวที่มันอยู่ในเนี้ยเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว damage อีกแบบหนึ่ง อันนี้ dragon แล้วก็ไปล่างนี้ อันนี้แมวโจโจ้ นี่ ต่อไป Uber ไม่ต้องใช้หรอกมั้ง นี่แล้วก็แมวอาจารย์ตัวนี้ก็คือแมวนี้ โอเคเราจะลองไปเล่นใน chapter 3กันได้เลย ไปโอ้ย โอเคมา เริ่มกัน นั้นผมจะไม่พูดนะ ลืมเอาวาคิลี่มาลืมเลย ผมก็ลืมอ่ะเนาะ ทำไงได้แล้วเนี่ย มาดูแล้วกันว่าจะชนะไหม โอ้ ต่อเลย เพลงปิดเสียงเพลงแล้วกัน นี่มาแล้ว บอสมาแล้ว ดันดันดัน บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว spawn เรื่อยๆเลยนะ spawn มา เออ ติด slow มีโอกาสติด slow น้อยมาก ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะ โอเค บอสตายแล้ว แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรมากแค่ลูกน้องมัน โจโจ้ไม่ฟีดเลย โจโจ้ไม่ฟีด บันบันเลย ตอนแรกๆผมก็ลืมนะ ตอนแรกๆอย่าเพิ่งดันไปเยอะ เพราะว่ามันจะแบบว่า พอมันถึงหน้าป้อมแล้วใช่ไหม พอมันถึงหน้าป้อมแล้วมันก็จะดัน พอบันบันมันออกมา มันก็จะตีพวกนั้นตายหมดเลย แล้วเราก็จะแพ้นะ ก็จบไปแล้วใน chapter 1นะ เอ้ย chapter 3นะ chapter 1กับ chapter 2ผมก็ไอ้นี่ไปแล้วแหละ แต่ chapter 1ก็ได้อะ เอาใหม่นะ รอบนี้เอาใหม่ รอบนี้เอาใหม่ ก็ chapter 3บอสก็คือ ตัว หัว ตัวนี่แหละ ตัวนี้ ก็เป็น fourth enemy นะ สู้ไม่ค่อยยากหรอก ตายง่ายมาก ก็สำหรับใครที่แบบว่า ไม่มีตัว นี้ ตัวที่มันเป็นตัวคานอย่างนี้ กับตัว ที่ เนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยแหละ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ก็สามารถใช้ อ้าวตายแล้วเหรอ ก็สามารถใช้ตัวอื่นแทนก็ได้ อย่างเช่น ไอ ใครมี Uber ก็ใครมี Uber ค่าฟูดอะไรนี้ก็ด่านนี้ก็ง่ายมาก ถ้าไม่มีตัวค่าฟูด ถ้าไม่มีตัวนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ ใช่ไหม คุณผู้ชมก็สามารถใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะ เอาปิดอันนี้พอ ไม่มีแมวอะไรจริงๆก็ใช้อะไรก็ได้ไปเลย จึง เอาไททันไปแทงก็ได้นะ ไททันนะ นี่เอาไปแทง นี่ ก็ ตอนนี้เป็นด่านที่ง่ายนะ โอเค ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว แต่ผมจะพาไปดู พาไปสู้กับร่าง quest โอเค ต่อไปเราจะมาสู้กับร่าง quest มาสู้กับร่าง quest กันได้เลย ร่าง quest ก็จะมี โอเค ถ้าคุณจะเล่นร่าง quest ร่าง แบบแมวธรรมดาแบบนี้ คุณผู้ชมต้องจบ chapter 3ก่อนหรือไม่ก็ chapter 2นะ ถึงจะเล่นได้ แต่ถ้าเอาจริงๆมันต้องจบ chapter 3ก่อนถึงมันจะเล่นได้นะ ก็สำหรับใครที่ไม่มีแมวล้วงก็ เอาง่ายคือต้องเก็บมาได้ให้ทุกตัวเลย แบบ cyberpunk แข้งอะ เอ้ย cyberpunk cat อันนั้น เขาเรียก แมวที่มันเป็นคอมพิวเตอร์อะเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูตรงนี้เลยกัน โอเค สู้ได้นะ สู้ได้แน่ ตอนนี้จะมีช้างกับหมีมา นี่ช้างกับหมี โอเค ช้างตีแรง หมีก็ตีแรง แล้วก็แมวตัวนี้ ที่ไม่รู้เอา damage มาจากไหน damage แรงแรง กัดเร็วจะหาก โอเค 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 ก็ได้แล้วก็ได้ knockback ละหนึ่ง ต้อง knockback 4 ครั้งถึงจะตาย ก็เดี๋ยววันนี้ตอนกลางคืนผมจะถ่ายคลิปเกี่ยวกับ Melon Playground เห็นเขามีอัปเดต 1.5 มา เจอกันตอน 2เจอกันมาตอน 4 ทุ่มเหรอ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับทุกคน ต้นแป๊กไป ก็มีไอตัวที่มันเป็นแมวตาฟ้าคือแมวนี่ ตีแรงต่อทุกธาตุ แล้วก็นี่ พารอนแคท พารอนแคท เนี่ย ตายแล้วนี่ไง knockback 4 ครั้งถึงจะตาย โอเคสำหรับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า แมวร่าง quest นั้น โหดไหม ก็เดี๋ยวพาไปดู super rare นี่ อ่ะ ก็สำหรับแมวร่าง quest ก็ถือว่าวิ่งเร็วเหมือนกัน วิ่งเร็วกว่าแมวธรรมดา ดูสิ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า